มีอีกหนึ่งเพลงมาฝากนะคะ เป็นเพลงที่พิจิกาได้ไปร้องในภาพยนตร์เรื่อง Top Secret วัยรุ่นพันล้านนะคะ เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ให้กำลังใจ ตอนนี้ใครที่เจอปัญหาเจอความทุกข์อยู่นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองด้วยนะคะ ต้องสู้ค่ะ ไปจนถึงแสงสุดท้ายค่ะ
ร้อนแรมมานานๆเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทง จนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้น ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว และหัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มตรงที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิต ของเราเราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนไปเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ยังมีแสงสุดท้าย